สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็มาขนส่งร้อยเอ็ดอีกคือเก่าจ้า พ่อใหญ่ลาวยังสอบท่าแรกบ่ทันผ่านอยู่จ้าพี่น้อง ท่าเทียบฟุตบาทนะจ้า มื้อนี้พ่อใหญ่มาก็เป็นรอบที่ 3 มื้อที่ 3 แล้วจ้าพี่น้อง ตอนนี้พ่อใหญ่ลาวก็เข้าไปนั่งฟังอบรมอยู่ในห้องจ้า ยายเอ๋ก็นั่งรอพ่อใหญ่อยู่ มื้อนี้ก็บ่รู้ว่าจะผ่านอีกบ่ดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่ลาวก็ซ้อมมาอยู่เด้จ้า ลาวซ้อมทุกมื้อเลย นั่นจ้า รถพ่อใหญ่ลาวกำลังสิเข้าไปสอบท่าที่ 1 จ้า มาซอยลุ้นแหน่เด้อจ้าพี่น้องว่าพ่อใหญ่ลาวสิผ่านบ่เนาะจ้า ยายเอ๋ก็อยากให้ลาวผ่านอยู่ดอก ยายเอ๋ก็เห็นลาวมาสอบหลายมื้อแล้วก็เห็นลาวซ้อมแล้วก็อยากให้ลาวผ่านอยู่พี่น้อง เอาใจซอยพ่อใหญ่นำกันกับยายเอ๋จ้า พ่อใหญ่ก็สอบท่าแรกผ่านไปแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ผ่านอีกคือเก่าจ้า ก็สิได้มาอีกมื้อลุนพู้นล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่ผ่านตรงใดเดี๋ยวสิพากันไปขอเบิ่งกล้องนำเจ้าหน้าที่คุมสอบอยู่จ้า แล้วก็สิได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขมารอบหน้าจ้าพี่น้อง มาพี่น้อง <laughs> พากันไปอิหยังก็ไปสอบใบขับขี่มา ทั้งฮ้อน
มา
ฮ้อนคัก ว่าแม่นเดือนเมษาโลด อากาศฮ้อน
Thai number. Thai city number.
กินบักแตงโม หวานๆ เย็นๆ พี่น้อง ใส่มือเลยล่ะ กินทั้งของหวานของเปรี้ยว กินทั้งบักแตงโม กินทั้งบักม่วง มื้อนี้โชคบ่ดีเลยพี่น้อง พ่อใหญ่สอบใบขับขี่ก็บ่ผ่าน ตลาดหุ้นก็ปิดตัวแดงบัดนี้ มื้อนี้โชคบ่ดี วันจันทร์ไปใหม่พี่น้อง ออกจากขนส่งออกมาแล้วพี่น้อง พากันไปตลาด ไปหาซื้อเสียม ไปซื้อเสียมสิเอาไปขุดหลุมฝังเสาไม้ไผ่พี่น้อง เสาไม้ไผ่อันที่หมู่ยายเอ๋ไปตัดมาหว่าง 2-3 มื้อหว่างหั้น ยังบ่ทันได้เอาไปฝังอยู่จ้ะ เพราะว่ายากพี่น้อง บ่ได้ไปนา 2 มื้อแล้ว ไปตัดไม้ไผ่มื้อนั้นแล้วก็เอาใส่ท้ายรถไว้ มื้อนี้ไปสอบใบขับขี่ ก็เลยเอาลงจากรถไว้จ้ะพี่น้อง เอาแอบไว้นำหมู่นี่ล่ะ <laughs> มื้ออื่นวันเสาร์ พากันว่ากินข้าวเช้าแล้ว ก็สิออกไปนาแต่เช้าพี่น้อง ประมาณ 10 โมงก็สิออกไปนาไปฝังเสาให้มันแล้ว มื้อนั้นตัดไม้มาได้ห้าลำ กับที่มันเหลืออยู่อันเก่าสองลำพี่น้อง เป็นเจ็ดลำมื้ออื่น แล้วก็ไปซื้อเสียม ก็สิได้ซื้อเสียมพี่น้อง เพราะว่ามื้อใดล่ะ อาทิตย์ก่อนนั่นพากันไปซื้อเครื่องขุดดินนะจ๊ะ เครื่องเจาะดิน ขุดดิน บัดนี้มันก็เจาะได้อยู่ฝั่งหนึ่ง มันเป็นดินล้วนเนาะพี่น้อง ดินทรายมันก็เจาะง่าย แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งของนาน่ะพี่น้อง มันติดแดนอีกคนหนึ่งน่ะ มันเป็นหินแหมจ้ะ นาเขาเจ้า เขาเจ้าไปเอาดินมาจากหม่องอื่นแล้วเอามาถมเฮ็ดเป็นทาง แล้วมันติดกันกับแดนยายเอ๋ บัดนี้มันเป็นดินมีก้อนขี้หินแหมจ้ะ มันเลยเจาะเครื่องยากบัดนี้ เอาเครื่องเจาะลงไปแล้วบัดนี้ มันไปงัดกับหินแหมพี่น้อง ยายเอ๋ย้านเครื่องมันมาเพิ่นใส่ขาจั่งซี้นะ ยายเอ๋ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าหม่องใดที่มันเป็นหินน่ะ เฮาบ่ต้องใช้เครื่องดอก เอาเสียมขุดเอา ยายเอ๋สิขุดจั่งซี้นะพี่น้อง เอาเสียมขุดเอา ยายเอ๋ย้านนะจ๊ะ ย้านมันบาดขานะ เพราะเดี๋ยวมันตัดขาขาดจั่งซี้ยากเด้อพี่น้อง ก็เลยว่ายากแน่ ขุดยากแน่ก็ซ่างมัน เอาเสียมขุดเอา ยายเอ๋ว่าจั่งซี้ ก็เลยได้ไปซื้อเสียมมาอีกมื้อนี้ แตงโม ยายเอ๋ซื้อมาตลาด จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายเอ๋ก็บ่มีหยังหลายจ้า มาเว้าสู่พี่น้องฟัง เรื่องว่าพาพ่อใหญ่ไปสอบใบขับขี่เนาะจ้า แล้วก็กินบักแตงโมจ้าพี่น้อง ไปข้างนอกมันฮ้อน กลับเข้ามา มากินบักแตงโมหวานๆ เย็นๆ จ้า รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นอยู่จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า